แถมธูปให้สิบชิ้นเหรียญปู่สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้สิบชิ้นนะคะ เหรียญปู่นะคะรุ่นมหาโภคทรัพย์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้กำไลอนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ หินถูกหวยค่ะหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงนะคะอยากได้ในด้านของโชคลาภไม่เคยถูกหวยเลยอยากถูกหวยอยากเฮงอยากปังอยากหมานกับเขาบ้างแนะนำให้ลูกค้าบูชาหินถูกหวยเป็นเส้นแรกใครอยากได้หินถูกหวยนะคะ ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้บูชารอบเดียวค่ะใส่ติดตัวจนตาย ลูกค้าบูชารอบเดียวใส่ติดตัวจนตาย ซี เอฟ ไปแล้วลูกค้าอยู่ในกลุ่มกับหนึ่งลูกค้าได้เงินกลับคืนไปมากกว่าค่าปี่เซียะเส้นนี้หนึ่ง confirm ใครอยากได้ลูกค้าพิมพ์ ซี เอฟ หนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ ลูกค้าอยากได้ลูกค้าพิมพ์ ซี เอฟ สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ใครพร้อมแคปเลขธูปปู่แล้วกดหนึ่งมาค่ะใครพร้อมแคปเลขธูปปู่แล้วกดหนึ่งมาค่ะ ใครพร้อมแคปเลขธูปปู่แล้วกดหนึ่งมาค่ะ หินถูกหวยใครชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงอยากได้ในด้านของโชคลาภเดี๋ยวหนึ่งจะให้แคปเลขธูปแล้วนะคะอยากได้ในด้านของโชคลาภชีวิตไม่เคยถูกหวยเลยไม่เคยเลยถูกหวยกับเขามันมีความรู้สึกยังไงไม่เคยเลยแนะนำให้ลูกค้าบูชาหินถูกหวยค่ะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะ ฟังใหม่ก่อนนะทุกคนจ๋า ใครที่อยากเข้ากลุ่มคือลูกค้าที่บูชาสินค้าร้านหนึ่งไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามลูกค้า ซี เอฟ แล้วให้ลูกค้าทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักหาลูกค้าใครที่ทักไปหาลูกค้านั่นคือมิจฉาชีพลูกค้า ซี เอฟ แล้วลูกค้าจะต้องทักไลน์หาร้านหนึ่งเท่านั้นร้านหนึ่งไม่มีแอดมินทักไปนะคะวันนี้หนึ่งเปิดอะไรบ้างอะไรที่หนึ่งไม่ได้เปิดลูกค้าสามารถทักไลน์ถามแอดมินได้เลยนะคะลูกค้าจะได้ราคาหน้าไลฟ์สดนะในขณะที่หนึ่งกำลังไลฟ์อยู่นะคะ ธูปนะคะลูกค้าหนึ่งชุดได้สิบชิ้นราคาหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีหนึ่งชุดได้สิบชิ้นลูกค้าอยากได้ธูป ซี เอฟ ธูปหนึ่งห้าเก้านะคะหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดได้เข้ากลุ่มด้วยได้ธูปด้วยนะคะกลุ่มแนวทางหนึ่งนะคะหนึ่งวางหวยให้ทุกหวยทุกหุ้นหนึ่งวางแนวทางให้ทุกหวยทุกหุ้นนะคะใครอยากได้ธูปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะ เหรียญปู่รุ่นมหาโภคทรัพย์ใครอยากร่วมสร้างองค์ปู่องค์ดำแสนสิริจันทานาคราชอยากร่วมสร้างนะคะอยากอยากได้บุญบารมีตรงนี้ด้วยกันอยากสร้างบุญบารมีตรงนี้ด้วยกัน บูชาเหรียญรุ่นนี้นะคะเหรียญรุ่นนี้นะคะคือรุ่นมหาโภคทรัพย์เน้นในด้านของโชคลาภและการเงินนะคะรุ่นนี้วางในพิธีที่หนึ่งทำการบวงสรวงรอบที่ผ่านมาด้วยใครอยากบูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ลูกค้าบูชาแล้วลูกค้าได้เข้ากลุ่มด้วยลูกค้าได้เหรียญปู่ด้วยและลูกค้าได้ร่วมบุญกับหนึ่งด้วยใครอยากบูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะใครอยากบูชาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีค่ะลูกค้าค่ะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีบูชาแล้วได้เข้ากลุ่มด้วย ได้เข้ากลุ่มด้วยได้เหรียญปู่ด้วยได้ร่วมบุญด้วยได้สร้างได้สร้างองค์ปู่ได้ร่วมสร้างองค์ปู่ด้วยกันด้วยนะคะ คือรอบที่แล้วขาดศรัทธานะคะรอบนี้หนึ่งก็เลยแก้ตัวอีกรอบหนึ่งนะคะแก้ตัวอีกรอบหนึ่งเนาะใคร ซี เอฟ แล้วทักไลน์ที่หนึ่งปักหมุดรวมยอดแล้วโอนเองได้เลยโอนแล้วแจ้งสลิปชื่อที่อยู่เดี๋ยวแอดมินหนึ่งจะไล่ตอบและไล่ดึงเข้ากลุ่มต่อที่เหรียญเอ่อต่อที่กำไลค่ะรุ่นนี้เป็นกำไลอนันตทรัพย์ค่ะลูกค้าเป็นกำไลปู่อนันตทรัพย์ค่ะกำไลอนันตทรัพย์ความหมายของคำว่าอนันตทรัพย์ก็คืออนันต์คือนับไม่ถ้วนนับไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุดนับไม่ถ้วนนับไม่ได้ไม่มีที่สิ้นสุดมากมายจนไม่มีที่สิ้นสุดกำไลอนันตทรัพย์นะคะใครที่อยากบูชาคนที่ได้บูชาไปแล้วนะคะจะเรียกเงินเรียกทองเข้ามาให้เราแบบหลั่งไหลเรียกเงินเรียกทองให้เราแบบมากมายนะคะนับไม่ถ้วนนับไม่ทันนะคะใครอยากบูชากำไลอนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้กำไลอนันตทรัพย์สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจะส่งฟรีและแถมธูปให้ใครรับพิมพ์ ซี เอฟ สองเก้าเก้า ต่อที่เหรียญปู่ค่ะเหรียญปู่รุ่นนี้นะคะคือรุ่นรวยมหารวยหรือรุ่นโคตรรวยนะคะเป็นรุ่นแรกในการจัดสร้างนะคะเหรียญปู่รุ่นนี้ใครอยากบูชานะคะปกติไม่พอนะคะหนึ่งสุ่มสะดุด ใช่ปะ และหนึ่งสุ่มแจกเงินให้ห้าร้อยบาทให้หนึ่งร้อยคนเป็นเงินขวัญถุงให้เงินขวัญถุงไปห้าร้อยบาทหนึ่งร้อยคนใครอยากบูชาเหรียญรุ่นนี้นะคะสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมาใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมาสำหรับรุ่นนี้นะลูกค้าย้ำเลยนะสำหรับรุ่นนี้ใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้ว ใครโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วขึ้นมานะคะหนึ่งจะสุ่มแจกให้หน้าไลฟ์สดปักหมุดแจกเลย สองพัน บาทหนึ่งจะสุ่มแจกหน้าไลฟ์สดนะคะปักหมุดแจกให้เลย สองพัน บาทใครที่โอนรุ่นใครที่บูชารุ่นนี้แล้วโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วใครที่บูชารุ่นนี้แล้วโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วใครบูชารุ่นนี้แล้วโอนแล้วพิมพ์คำว่าโอนแล้วนะคะเดี๋ยวหนึ่งจะปักหมุดแจกให้ สองพัน บาท สองพัน บาท ใครอยากได้เหรียญรุ่นนี้เออวันนี้สะดุดสะดุดบ่อยมากเดี๋ยวหนึ่งขอเวลาสลับ เอ่อ Wi-Fi สักสักหนึ่งนาทีอย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ใช้อยู่นะ ป้า ใช้อยู่ ใช้ Wi-Fi อยู่ไม่มีใครด้วยมีแค่เรา
เออ แล้วสะดุด
ได้ไงอะ หนึ่งจับเวลาโอนห้านาทีนะคะหนึ่งขอจับเวลาโอนห้านาที หนึ่งขอจับเวลาโอนห้านาทีใครโอนยอดสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทใครโอนยอดเหรียญปู่รุ่นนี้แล้วนะคะพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาสะดุดบ่อยอ่ะวันนี้สะดุดบ่อยมากพิมพ์โอนแล้วขึ้นมาในห้านาทีนี้นะคะหนึ่งจะปักหมุดแจกนะคะครบเวลาปั๊บหนึ่งปักหมุดหนึ่งปักหมุดแจกเลย ต่อนะคะหินถูกหวยเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอยากได้ในด้านของโชคลาภใครอยากได้ในด้านของโชคลาภนะคะแนะนำให้บูชารุ่นนี้สองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีตอนนี้คนดู สามพันหกร้อย คนดูค่ะคุณมุกไงจะใครล่ะตอนนี้คนดู สามพันหกร้อย คนดู อ่ะหินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้หินถูกหวยสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทจัดส่งฟรีและแถมธูปให้ค่ะลูกค้าเหมาะสำหรับคนชอบเล่นหวยชอบเสี่ยงโชคชอบเสี่ยงดวงนะคะในหนึ่งขออนุญาตให้แคปฮานอยก่อนทุกคนค่ะในขณะที่รอเวลา ในขณะที่รอเวลาแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งเขียนฮานอยให้แคปก่อน หนึ่งขอให้แค่ตัววิ่งตัวรูดนะคะเพราะว่าจะได้แบบว่าไม่ต้องลงทุนเยอะ จะได้ไม่ต้องลงทุนเยอะเอาแค่ตัววิ่งตัวรูดไปพอ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาทรงน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง